ต่อเนื่องกันที่สถานการณ์ในต่างประเทศนะคะเกิดเหตุระทึกค่ะเมื่ออาคารสูงเจ็ดชั้นในย่านบรอนซ์พังถล่มลงมานะคะก็ทับใส่ผู้คนที่กำลังสัญจรไปมาในย่านนั้นบาดเจ็บไปสองคนค่ะตำรวจนครนิวยอร์กของสหรัฐเผยคลิปวิดีโอจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งปรากฏให้เห็นภาพดูนะคะฝั่งซ้ายมือนี่อาคารอพาร์ตเมนต์เจ็ดชั้นในย่านบรอนซ์พังถล่มลงมาเนี่ยค่ะรถต้องถอยหลบนะคะแต่ว่าไม่ทันส่วนที่พังถล่มเนี่ยอยู่ที่ความสูง สามจุดหก เมตรค่ะท่ามกลางผู้คนที่สัญจรไปมาอย่างหนาแน่นมีรายงานผู้บาดเจ็บสองคนแล้วก็รถยนต์เสียหายหนึ่งคันนะคะเคราะห์ดีเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้เสียชีวิตส่วนสาเหตุเนี่ยคาดว่าน่าจะมาจากอายุของอาคารเก่าแก่มากสร้างขึ้นมาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง หรือ ห้าสิบเอ็ด ปีมาแล้วค่ะ